สวัสดีครับทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนครับที่ กำลังติดตามรับชมครับมื้อนี้ก็ พาพ่อแม่เอื้อยน้องผู้อยากได้งัวหางัวไปเลี้ยงครับ พามาเบิ่งเอาอยู่ที่โชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพะยัคฆ์ครับ พิกัดครับบ้านเมืองแรงตำบลปาหลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้ก็เด็ดๆที่เก่าพี่น้องงามๆคือเก่า นี่ครับชุดแม่ลูก บีมาเตอร์เอามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไล่เบิ่งราคาเนาะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับ แต่ว่า สินค้ามื้อนี้ก็มีบ่หลายครับเพราะว่าส่งไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับผม
เด็ดๆที่เก่านั่นมีเนาะ
ครับเด็ดๆคือเก่าครับ
มีแต่งามๆเพื่อเก่า
ครับซื้อสองได้สามก็มีครับซื้อสองรุ่นสามก็มีครับ
เออเอา
มีแม่สาว
ครับซื้อง้ออยู่นี่ครับพี่น้องเด้อ การรับประกันครับ
การรับประกันนะครับ เอาหนึ่งเดือนนะครับ
หนึ่งเดือนทุกแผลเนาะ
ทุกแผลครับแล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
อ่า หนึ่งรับประกันหนึ่งเดือนทุกแผลแล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับผม
เอาขันพี่น้องเมืองอยู่อยากได้ก็โทรมาเบอร์ใดครับช่องทางติดต่อ
ก็ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ครับอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด ห้า เก้า หก สี่ สามครับเฟซบุ๊กก็
อืม
โชคมีชัยฟาร์มวัวงามเมืองพยัคฆ์ครับ
สามารถโทรได้สุเบอร์เนาะ
ครับเขามาเบิ้งใส่ฟาร์มได้นะครับ
เอา ครับผมเบอร์ที่หนึ่งเริ่มจากท่านไหนครับ
เอาแม่เล่เลยครับแม่เล่ลูกบีดนะครับ
โอ้ เอาครับเบอร์ที่หนึ่งครับพี่น้องเห็นเรานี่ห้องว้าว
ครับ
หลายคนหลายท่านหลายมองหลายบอลถามหาอยากได้ครับ งัวสายพันธุ์นี้นะครับเด้อ นี่ครับ
ลูกกี่เสือครับตัวนี้
ลูกสาวของบีฟมาสเตอร์ แม่นี่อายุจักเดือนแล้วครับเนี่ย
อายุเก้าเดือนครับ
เก้าเดือน
แม่ท้องเจ็ดเดือนครับ
เกิดกับแม่เล่เนาะ
ครับผม
แม่เล่แม่เพิ่นนี่อายุ เออท้องไอ
ท้องลูกลูกแรกครับลูกสองในท้องครับ
อ๋อท้องเจ็ดเดือนครับ
ท้องเจ็ดเดือนครับ
ท้องเจ็ดเดือน
ท้องกับบักบลูท้องกับบีดคือเก้าเหรอครับ
โอ้ แกได้กินน้องตัวนี้
ครับ
ท้องกับบีเพื่อเก่า
ครับ
เด็ดเด็ดอ่ะพี่น้องมาเบิ้งลูกสาวเพิ่นก็ได้ครับเด้อ เห็นแล้วนี่น้ำลายไหลครับ
คือพอครับครับ
ทับไปตัวนี้คือเก่าบ่ครับไอเสือคือเก่าบ่
บอกครับถ้าเจ้าบูครับ
อ๋อเรดบู
ครับเพชรบู
ทับไปเรดบูเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ลูกเจ้าเสือ
ครับลูกเจ้าเสือ
เป็นสายพันธุ์บีมาเตอร์
ครับผม
นี่พี่น้องครับราคาแม่ลูกชุดนี้เปิดไลฟ์เลยครับ
ผมเปิดไว้ที่สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย
ครับ ผมมักสายเหนือเด้อครับ
ป๊า
แม่กระท้องแล้ว
ด ก็คือได้สามตัว
ไปสาม
กับในทองด้วยครับเพราะว่ารับประกันให้เรียบร้อย
พันหมูครับสรุปว่าเนี่ย
บานี้แม่นี่สูงหลายไปเลยครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าครับ
สูงระหว่างร้อยสิบห้านะแม่เนาะสรุปกับประมาณร้อยยี่สิบบวกเดี๋ยวเนาะ
ครับ ครับ
เอายี่สิบร้อยยี่สิบห้าครับลูกพี่น้องครับอยากได้ลูกสาวบีมาเตอร์ด้วยครับเด้อเกิดกับแม่เล่นี่ละสุดยอดอีใหญ่หนา
น้ำค่ำมากเลยครับ
หายากครับแบบนี้หายากครับพี่น้อง สมัยเพิ่นดังเป็นกระแสอยู่นี่เป็นแสนเป็นล้านครับซุ่มเนี่ย เด็ดอีหลีครับ เอาเก็บไว้ครับ ของสวยๆงามๆสิอืมบ่ใครพอเด้อครับเด้อพอกันยากอยู่เด้ หันมาพอแล้วสิกะ เอาอย่าอย่าพลาดเด้อครับเด้อ ชุดนี้นี่กิเลสมาเลยเนาะ
<laughs> ลูกเหลือกินครับ ให้ลูกเก่งน้ำนุ่มดีครับ
ลูกเลือกกินแล้วใส่เลย เออ ไทยโอ้สีเบิ้งเอารถครับนี่ตามภาพพี่น้องเห็นละ เมื่อเบิ่งตัวจริงนี่ว่าหนีบ่ออกหนีบ่ได้ยังได้ก็เอาไปแท้คันไม่เห็นตัวจริงนี่ พี่น้องเอ้า เมียเพิ่นนี่กะนี่แหละครับนี่สีไหมทองนี่ละ คอขาเล็บเครื่องเข้าแบบนี้แหละครับนี่ ทองเจ็ดเดือนเต้
ครับท้องเจ็ดเดือนครับ
สุดยอดสุดยอดซื้อสองนี่สามเนาะ อ่าตัวนี้ลูกเจ้าเสือในทองในทองนี่
บลู
เลดบู
เป็นบลู
อ่าพี่น้องนี่คือเบอร์ที่หนึ่งนะครับเด้อเด็ดๆบ่ควรพลาดด้วยครับตัวนี้ <laughs> ของดีของงามฮอด
หายากครับหายาก
หน้าบ้านเขาแล้วครับนี่ หายากหายากเสียเหลือเกินครับ เด็ดๆแบบนี้เนาะ
ครับผม
เบอร์ที่สองครับ
เบอร์ทองเบอร์ที่สองทองด้วยกันครับทอง
เบอร์ที่สองเป็นง้วแม่ม่านแม่ทองเป็นง้วบามันครับ
เป็นบอมมันหัวโลน
ลูกผสมบามันนี่แหละครับพี่น้องบัดนี้ท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
ท้องเจ็ดเดือนกับ kf สามหนึ่งครับ
ท้องเจ็ดเดือนกับ kf สามหนึ่งมี
มีใบมีเอกสาร
เอกสารหลักฐานเห็นเนาะเป็นท้องที่ไหนครับ
ครับผม ท้องแรกเลยครับสาวท้องแรก
อ๋อเป็นสาวท้องแรกครับพี่น้องครับสูงหลายไปเลยครับ
สูงร้อยห้าสิบบวกครับ
ความสูงอยู่ร้อยห้าสิบบวก
ตีไว้ต่ำๆเลยครับร้อยห้าสิบกว่า
เห็นแน่นอนมันบ่
ครับ
เอา
สีน้ำตาลเลย
ละ ราคาเปิดหลายไปเลยครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท อ่าทุกตัวเนี่ยต่อรองได้บ่ครับ
ได้ครับได้ครับ
อ่าพี่น้องครับราคาตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สุดท้ายนี่ต่อรองในทุกตัว เงื่อนไขก็คือจังหวะไว้เนาะส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับผม ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
รับประกันหนึ่งเดือนทุกตัว เอามาเบิ่งแม่นี่ครับราคานี่ไทยโอ้หนา
หนาครับสี
ไทยหนาไทยเปิดดี
สีงาม
อ่าสีนี่สวยครับโค่นหางไง ลำหางตรง นมแหลมปันตะปูนี่มูนี่ให้ลูกงามข้อนี่ถือว่าซักแล้วพี่น้อง ข้อนี่ถือว่าซื้อนะครับเด้อ น้ำไต้น้ำล่างสีพ่นโพเลิกๆอันได้จักเดือนแล้วครับท้องนี่
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนโอ้ล่อกันบ่ดน
เค เอฟสามหนึ่ง
เจ็ดเดือนนี่ล่อบ่ดนเนี่ยเนาะ
บ่ดุนครับบ่ดุน หาแม่สดๆจังสี่ยากครับ
เบอร์หนึ่งก็ท้องเจ็ดเดือนครับเบอร์สองก็ท้องเจ็ดเดือนท้องแรกสมเด็จเบอร์สองเนาะ
ครับ ครับท้องแรกครับ
เอาแม่นี่ก็ถารุ่นเอาเลยครับเด้อผมว่างัวสีนี่ให้ลูกเด็ดอีหลีเด้แดงซ้ำจุ่มกุ้มพุ่นนี่นี่
เด็ดครับซ้ำเลยเหรอครับ
นี่คือเบอร์ที่สองนะครับเด้องามงามครับบ่มีตำหนิดอกครับคอแข้งขาหน้าตาดีเมิดเด้อพี่น้องเด้อ หัวนี่มันโล้นจังได๋เนาะนี่เนาะ
โล้นจี้ครับ แต่งครับ
โอ้น่าจะแต่งไว้แต่น้อยเนาะ
ครับผม
หัวโล้นแต่งไว้แต่น้อยเอาสวยครับนอกตั้งขาตรง
ครับ
งัวดุบหมูสำต้นนี่เนาะ
หัวดูกหมูครับเชื่อง
โอ้เด็ดเด็ดแต่พี่น้อง
ทั้งเชื่องทั้งเลี้ยงง่าย กินเก่งครับลำแข้งลำขาก็ดี
เบอร์ที่สามมันนี่สีโอ้รอๆครับ
ครับลูกชายช็อกโกแลตครับ
เป็นงัวพอพันธุ์ครับลูกไส้ช็อกโกแลตอายุจักเดือนครับ
อายุสิบเก้าเดือนครับสิเข้ายี่สิบเดือน
สิบเก้าเดือน ปีกว่าแล้วเนาะ
ครับปีกว่าแล้วกำลังหัดกำลังหัดคุ้ม
อีก อีกบนนั้นก็ใส่ทับแล้ว
ครับเอาไปคุ้มฝูงเลยสบายเลยครับ
อืม สีมันงามแล้วตัวนี้เนาะ
ครับ
สีงามสีงามพี่น้องความสูงนี่ได้ร้อย
ร้อยสี่สิบแปดครับ
ร้อยสี่สิบแปด
ครับ
พี่น้องว่าน้อยบ่แม่นได้นี่ ร้อยสี่สิบแปดเนี่ยเพิ่นเป็นงัวกำลังสิเริ่ม
<laughs> กำลังคุ้มตัวแม่
เออกำลังเริ่มหัดคุ้มนี่แหละขันงัวเก่งๆแล้วก็ประมาณสามปีแล้วเนาะ
ครับสองปีกว่าเนี่ยครับ
สองปีครึ่งขึ้นไปครับหาสามปีเก่ง
ในแทกบ้องสุดแล้วครับแล้วก็
อันนี้กำลังสีวัยรุ่นอยู่หัดหัดอยู่นี่ ติดเครื่องดำดีครับนี่ติดเครื่องดำดี ต่างข้อเพิ่นก็ดำด้วยนี่หน้าขาดำด้วยครับเด้อคอถือว่าใช้ได้เนาะ
ครับ เข้มเลยครับสี สีเข้มครับ
ขากับพอประมาณ องศาแต่ว่าไข่หำใหญ่ดีดี
ครับไข่หำใหญ่ดีนึ่งดี
ไข่หำโอนโตนนี่โอ้งวดตัวนี้เป็นตาน้ำหลายครับ มันไข่หำใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> ถ่ายสีนี่เข้มๆราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่สามหมื่นห้าพันบาทครับ
อ่ะพี่น้องสามหมื่นห้าพันนี่ก็ต่อเอา
ครับตัวเอาครับ
อยากได้ไปคุ้มฝอคุ้มฟุ้งพี่น้องเลี้ยงงัวไทยหลายๆตัวนี่ เอาไปถิ่มไปเลยไม่ต้องจ้างเขามาทับ
ครับ แม่นครับ
ให้เพื่อนนี่แหละจัดการเลยนี่
สีเก่งครับทับ
เพราะว่าสายเพิ่นเพิ่นมาดีแล้วเนาะ
ครับ
ลูกพ่อยังก่อน
ช็อกโกแลตครับ
นะลูกไส้ช็อกโกแลตมาครับสีเพิ่นไม่ต้องห่วงนะครับเด้อซุ่มช็อกโกแลตซุ่มสติงเล่นี่ กับซุ่มเอสเคนี่เลี้ยงสีนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์ที่สี่ครับ
เบอร์ที่สี่เป็นแม่ลูกครับ
เบอร์ที่สี่เป็นแม่ลูกลูกแม่ลูกตัวใดเพิ่นครับเห็นอยู่นี่
ลูกแม่ พอชัดเจนครับตัวนี้
น่าจะวางสองไปสามเนี่ยเนาะ
ครับเฮ้ยแม่มันลูกแรกเลยครับ
น่าจะสอง เฮ้ย
แม่มันลูกแรกครับ
โอ้ตัวนี้บ่
โลนธรรมชาติครับลูกแรกแต่ว่าลูกมันนี่มันโค้มโตครับ
อืมตัวนี้เป็นลูกครบตัวมาแต่ว่าเป็นง้อลูกแรก
ครับผม ครับ
ลูกนี่ แม่นแม่นได้จักเดือนนอลูกอยู่เนาะครับเนี่ย
ลูกก็ประมาณห้าเดือนนี่แหละครับ
ลูกประมาณห้าเดือนลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับแม่โลนธรรมชาติเลยเลยครับ
ลูก ตัวนี้โลนธรรมชาติบานเนี่ยโอ้เขาท่าแล้วพี่น้องบานเนี่ย สีก็เขาท่าได้เนาะ
ครับผม
ความสูงแม่นี่สูงครับได้ไหมนี่
ร้อยห้าสิบกว่าอยู่ครับ
สูงร้อยสิบบวกครับ
ครับ
บานนี้เปิดไปราคาได้ครับนี่
สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
อ่าพี่น้องสามหมื่นเจ็ดพันนี่ครับแม่สูงร้อยห้าสิบกว่าได้ครับ
ผมนุ่มดีครับ
สามหมื่นเจ็ดพันนี่พี่น้องต่อเอาด้วยครับเด้อมาเบิ่งท้ายลูกสาวเพิ่นครับบาท บ่ฮู้ว่าพอใดเด้อครับลูกสาวแต่ว่าหน้าแม่นี่งามครับหัวโล้นธรรมชาติลูกสาวนี่ก็ถือว่าท้ายหนาดี คอเล็บครับ ลำตัวหนาเนาะลูกเนาะ
ครับ
ลำตัวหนาแผ่นหลังกว้างครับแผ่นหลังกว้างๆครับงูหน่อยตัวนี้
น้ำนุ่มดีครับ
เพิ่นมีปานทองอยู่ไอ้
หูน้อยหนึ่ง
รั้วล้อหูนี่ครับนี่ปานทอง แม่นี่เครื่องดำ แม่เครื่องดำสูงร้อยห้าสิบเนาะ
เละ
โอ้คอได้ครับเด้อคอเล็บถือว่าใส่ได้ครับบ่ถึงกับนางฟ้าแต่ว่าก็งาม
เละ
ฝ้อยหางนี่ก็ใหญ่เบิ่นขาใส่ได้ครับ แม่นี่ราคานี่ครับพี่น้องเบิ่งอยู่อยากได้ก็โทรมา เบอร์ขึ้นให้อยู่นี่เราเด้อครับเด้อโทรมาต่อเลย
ครับผม
นี่คือเบอร์ที่สี่นะครับเด้อแม่ลูกลูกออกจากหนา หลักลำตัวยาวพร้อม
สดครับแม่นี่สด
อืม แล้วก็แผ่นหลังลูกเพิ่นกว้างเป๊ะเลียดนะพี่น้องได้สดพร้อมหัวโลนในแม่เพิ่น
หล่นธรรมชาติเลยครับ
อืม โอ้จักเดือนแล้วก็ลูกลืม
ห้าเดือนกว่าๆเลยครับ
หาเดือนกว่าเอาก็สิขึ้นแล้วตัวนี้แม่
ครับใกล้จะขึ้นแล้วล่ะ
อืมได้ไปนี่บ่เกิน บ่เกินสงกรานต์ไปนี่แล้วเนาะ
กล้อง
ก่อนลงหน้านี่จะจะขึ้น
ครับ นี่ถึงฝนนี่ก็ขึ้นแล้วครับงวดลูกแรกมันก็อยาก
อืมอ่านี่เบอร์ที่สี่ได้อพี่น้องเด้อ บานนี้ครับ แม่ลูกคู่นี้ งาม เบอร์ที่ห้านี่ก็งามนี่ครับบาทเนี่ย ลูกเข้มค่าขนาดเลยบาทเนี่ย เบอร์ที่ห้านี่ลูกเข้มเข้ม หนังหนานี่ครับลูกสาวเพิ่นบาทเนี่ยเบอร์ที่ห้าเนี่ย
ครับ ลูกงามคักครับ
เป็นลูกสาวเป็นลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกไอ้สติงเล่ครับ
นี่ครับ มีพอ มีสายพันธุ์นี่โอ้หนังหนานี่ครับตัวนี้
ครับ
ยอนโอนต้นนี่ครับข้อ เครื่องดำ เล็บสักผุนนี่ครับแม่นี่ พ่อถือว่าใช้ได้ โอ้หลังนี่
สุดยอด
เปเลียดที่กัน
ให้ลูกเก่งครับนั่นเลย
อืม ลำตัวดีเนื้อดีครับงูหน่อยตัวนี้จักเดือนครับ
หกเดือนกว่าแล้วครับ
หกเดือนกว่า
ครับ
วันนี้เกิดกับแม่นี่ครับเป็นลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับ
ตัวที่ตัวที่สองหรือมั้งครับตัวนี้
น่าจะตัวที่สองเนาะ
ประมาณ ครับ
เอาแม่นี่ลูกตัวที่สองเพิ่นนะครับเด้อแม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
แม่ก็สูงร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดอยู่ครับ
สูงร้อยสี่หกสี่เจ็ดท่านทับไป
ทับได้ สิเข่าเดือนกว่าๆนี่แหละครับ
อ๋อทับแล้ว ทับไปเดือนกว่าๆ
ครับ
ก็สิว่างรอบสองนี่แหละเนาะ
ครับรอบสองนี่แหละครับ
บัดนี้ทับอีหยังไว้ครับ
ช็อกโกแลตครับ
ทับช็อกโกแลตไว้ เรื่องสีบ่ต้องห่วงเด้อครับเพราะแม่นี่เพิ่นจะออกติดมุมๆ
ครับ
ติดดำๆนี่แม่นี่ คอขาวน้ำลางเพิ่นงามได้แม่นี่เนาะ
ครับตกน้ำ
เต้านมเพิ่นก็สวยเด้อครับนี่
ตกน้ำเลี้ยงหน่อยนึง
เต้านมเพิ่นเต้าเต้าเต้านมเพิ่นงาม ถือว่างัวหน้าแรงก็บ่ถือว่าจ้อยดอกระดับนี้เพราะว่าลูกเพิ่นอ้วน
ครับซื้อเอา ซื้อเอาลูกมันนะครับลูกมันเก่งครับ
คันแม่จ้อยลูกอ้วนนี่เอาโลดพี่น้อง คันแม่อ้วนลูกจ้อยมันเป็นตาเอา
สุดยอดลูก
<laughs> อืมลูกงามหนาอีหลีตัวนี้เนาะ
ครับ
เอาเบิ่งคักๆเลยพี่น้องเด้อนี่หนาหนา ท้ายนี่โอ้ยตูนนู่นโจโก้ครับท้าย เบิ่งนะตาหักเนาะโอ้ มีอย่างสี่จักสี่หาขั้วมึงเด้หันมีเงินเนาะ
ลูกกระโล่นเลยครับ
อันแม่นผมถือเลขกว้างกันที่นู่นกันผมออกไปหมดแล้วนี่มูลูกงามๆนี่ มื้อนี้มีแต่เด็ดๆเลยครับผมมาแต่เบอร์ที่หนึ่งบุญคัก ราคาเท่าไหร่ก็ครับเนี่ย
สามหมื่นสี่พันบาทครับ
สามหมื่นสี่พันบาท
ครับ
นี่เด้อพี่น้องเด้อสามหมื่นสี่พันนี่ แม่เพิ่นเครื่องดำดีนะเต้านมแม่งามๆครับอ่าเต้าน้ำนมแพแม่ดีดี เอาไปทับทับไว้แล้วล่ะรุ่นกันติดบ่ติดเนาะ
ครับ
ติดบ่ติดไปรุ่นเลยพี่น้องเด้อบ่ติดทับไม่ซั่นล่ะครับ
ซื้อรุ่นเลยครับ
มีสำนันเนาะ นี่ งัวลูกที่สองเนี่ยประมาณนี้แหล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ตัวหนาอีหลีสองสองตัวนี้ นี่แม่ สองแม่นี่ลูกนี่ตันหนาเลย
หนีกันบ่ออกนะครับ
อืมนี่กันบอกว่าตัวนี้ลูกแดงดี
ครับ
ต่อมาวันที่หกเนาะ
เบอร์ที่หกครับ
เบอร์ที่หก ลูกเพิ่นตัวไหนล่ะครับ
นี่ครับ
โอ้โอ้เนี่ย <laughs> ว้ายงวดลูกหน่อยๆอยู่ตัวนี้แม่
ว่าท่านพ่อเดือนครับเพิ่งคลอด
เป็นแม่ลูกลูกแม่คลอดมาท่านในพ่อเดือน
ครับ ครับ
ลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวแรกเลยครับ
ลูกแรกลูกแรกได้อพี่น้องเด้อ แม่นี่สูงได้นี่เนาะ
สูงครับสูง
โลนแต่งคือโลนหยังเนาะครับแม่นี่
โล้นธรรมชาติครับ
แม่นี่เป็นโลนธรรมชาติเลย
ครับ
เบ้าตาดำขอบหูดำแผ่นหูนี่ดำเครื่องใบ หน้าขากระดำด้วยครับแม่นี่สูงนี่โอ้สูง สูงเท่าไหร่ก่อนครับเนี่ย
เบียดร้อยห้าสิบแล้วครับ
เบียดร้อยห้าสิบหรือประมาณร้อยห้าสิบ
ครับ
แม่นี่เบื้อนขาใหญ่ดี
ท่ายดีครับเปิ้นขาดี
คอเล็บ ใส่ได้เครื่องล่ามเลยนี่
ครับ
นี่ครับลูกสาวเพิ่นราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่ สามหมื่นห้าพันบาทครับ
พี่น้องสามหมื่นห้าพันนะครับเด้อต่อเอา สามหมื่นห้าพันต่อได้แต่ว่าลูกก็ส่งสี
ครับ ลูกได้
ขาขาใหญ่ดีเนาะ
ขาใหญ่ครับบ่ทันได้จักพ่อสองอาทิตย์เลยครับเพิ่งใส่บือหลุด
อืม โอ้เพิ่งใส่บือรุตี
ครับ
โอ้เขาท่าเขาท่าเลยพี่น้อง ลูกแข้งขานี่ เขาท่าอยู่เด้เป็นหูกล้ามเนื้อออกมาเลยนี่
ครับ ถือกนุ่ม
ยังพันถึงเดือนสำเนาะ
ถือกนุ่มไปก็แตกเลยเหรอครับ
อืมอีก
แม่ก็หนังหนาดีอยู่ครับ
แม่ลำตัวเน่าหนังหนาพร้อมแล้วก็เครื่องดำเต็ม
ครับหนังหนาครับ
ในราคาอีกทีนึงครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่สามหมื่นห้าพันบาทครับ
สามหมื่นห้าพันบาทต่อได้เนาะ
ครับผม
อืมเอา
กินหญ้าเก่ง
แต่ว่าเล่มหนาดีเลยนะแม่เนาะ
ครับกินเก่งครับ
เป็นตา ไปครับเรียกผูกใส่หนาดีแท้
ครับ
บ่จอยได้เนาะแม่ก็ได้
บ่จ่อยครับง่วงสิ
บ่จอยได้ครับนี่เบิ่งตาม
ลำคิงดีครับ
ตามบอกลูกบอกมันสีจางหางดีเนาะ
ครับผม
อันนี้แม่นี่บ่จอย ต่อมาเบอร์ที่หกครับ
วันที่หกแม่โบดครับ
อ่ะแม่เป็นเท่าโบดนะครับเด้อออกสีเท่าๆนี่แหละแม่เพิ่น
ครับ ครับ
ลูกเพศเมียบ่
เพศเมียครับ
อายุเท่าไหร่ครับนี่
กำลังสิเข้าเดือนหนึ่งครับ
โอ้สูสีกันตัวนี้
ครับ
นี่ครับตัวนี้เกิดรุ่นอยู่เนาะ
ครับเกิดรุ่นอยู่อาทิตย์หนึ่งครับ
ตัวนี้เกิดรุ่นอาทิตย์หนึ่ง นี่นี่นี่ครับตัวนี้แก่กว่าเกิดกับแม่นี่แม่ใหญ่สูงปานใดครับนี่
แม่สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
แม่ร้อยสี่สิบบวกลูกตัวใดเพิ่นนอนนี่
ลูกตัวแรกเลยครับ
ตัวแรก หูพอเพิ่นบ่ครับ
บ่ชัดเจนครับตัวนี้เป็นพ่อบ้านเหรอครับ
อืม บัดนี้ราคาเปิดรายเป็นได
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นหกพันบาทครับ
อ้าว ราคาตามสภาพเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มัน สีบ่งามสมูหรือ ตามสภาพล่ะ
ครับ
สองหมื่น
สองหมื่นหกพันบาทครับสด
หกพันบาทก็ต่อรองได้อีกเด้
ต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้อีกส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้องไปส่งแถวชายแดนแถวศรีสะเกษนี่ค่ารถเป็นหกพันพุ่นเด้ครับ
แม่สดๆเลยครับแม่
พุ่นไปแถวหนองคายบึงกาฬพุ่นแห้งแพงครับ <laughs> ไก่
เมื่อกี้ก็ไปกำแพงเพชรนะครับเพิ่งมาท่านมา
เออ หักค่ารถลงเพียงครับเนี่ย
<laughs>
ราคาสนิทต่อดีมันสิเหลือเท่าไหร่หมื่นกว่าตัวเนาะ
ครับ
หักค่ารถแพงออกราคาหมื่นกว่าหันตัว นี่เอ้า อันนี้เบอร์ที่หกกันบ่
ครับผม
บ้านนี้ครับเบอร์นี้ไม่ทำงานสิเบิ่งเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะครับวันนี้มีแปดเบอร์ด้วยเนาะ
ครับมันนี้มีแปดเบอร์
นี่ไหมครับอุ้ยสะอ่อนเลยครับ งามครับถึกเดียดแดงซ้ำจุ่มกุ้มจิ้มกิมไม่นี่แม่ บักเถิกนี่อู้แดงงามเนี่ยผมมักแตเนี่ยเบอร์หนึ่งนี่เนี่ย ลูกเบียร์มาสเตอร์นี่ครับเด็ดอีหลี ผู้ใดเนาะสิเป็นเจ้าของอยู่เนาะ
ให้ลูก ให้ลูกเก่งครับ
อืม
เรียบเมือง
บัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่เจ็ดเนาะ
เบอร์ที่เจ็ดครับ
เอาตัวไหนครับเป็นเบอร์ที่เจ็ดนะ
เบอร์ที่เจ็ด
เอาแม่นี่ดิ
ครับ แม่บิด
อันแม่นี่ลูกสาวบีฟมาสเตอร์ตัวนี่
ครับลูกบีฟมาสเตอร์ครับ
โอ้บีฟมาสเตอร์เกิดกับบามัน
ครับ
จักเดือนครับเนี่ย
งบปีปี ปีเศษๆนี่แหละครับ
ปีเศษลูกพ่อไหนครับผมบอก
ลูกไอ้บลูครับ
อ๋อโตมีมีพอด้วยครับเด้อ
ครับลูกบลูครับ
เรดบูเรดบู
เรดบลู
ไม่สีแม่ ซ้ำจุ่มกุลเนื้อหนังมังสานี่ย่อยโยดโยดด้วยครับ
หนังหนาครับ
เนาะหนังหนาขาดีประเภท ซุ้มนี้มันก็สิเป็นดูกหมูเหมือนแหละครับซุ้มนี้
ครับลูกหมู
เพราะมันเป็นซุ้มเนื้ออยู่แล้วเนาะ
ครับ
เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ละครับซื้อไปประจำคอประจำหลักไว้ครับ
หนังหนาครับ
งามๆหนาหนาตันตัน อายุน้อยๆอยู่ด้วยครับเด้อสูงกะร้อยยี่สิบห้าน่าจะเห็นเนาะ
ครับ
ถ่ายปื๊ดถ่ายหน้าคักหนาเนี่ย พี่น้องถ่ายคนหางไงครับ เฮ้ยร้อยยี่สิบห้าขึ้นอยู่หรอกเนาะ
ครับ
น่าจะสูงร้อยยี่สิบห้าขึ้นพุ่นเด้อครับนี่ วันนี้ราคาเปิดร้านนะครับเบอร์เจ็ด
สองหมื่นสองพันบาทครับ
อ่าพี่น้องสองหมื่นสองพันครับช่ำๆเลย สีนี่ ใช่ว่า ดำซ้ำๆเนาะ
ครับ
แดงๆซ้ำดำซ้ำๆเปียกยังล่ะ ดำ
สีเก็บคือพอเหรอครับ
อืม สีเหยียบคือพอเนาะ
ครับเล็กๆอ่างๆ
โอ้หนังข้อมันมาหนาแก พี่น้องน้ำตัวเน่า อ่าท่ายกเพอร์เวอร์เลยเนาะ
น่าเลี้ยงครับแม่นี่เป็นแม่บกเลยสบายเลยครับ
เลี้ยงขึ้นสิสบายตาเนาะ
ครับ
เอาเอาลูกเอาแม่นี่กับลูกแม่นั่นใส่กันเนาะน่ะ
ครับ เอาใส่การเลี้ยงชุดสายเหนือนี่ครับ
เลี้ยงเฮี้ยงกันเนี่ย ว้ายครับมันสิบ่
ซื้อสามตัวนี้มีส่วนลดหลายครับ
เอาสื่อใส่กันเนาะได้เพียงเด้อ
ครับ
มักเบอร์ใดกับเบอร์ใดแต่ว่าเพิ่นว่ามีส่วนลดหลายดิ นี่ครับเนี่ย มาเมื่อเบอร์สุดท้ายเบอร์ที่แปดครับ
เออที่
เบอร์ที่แปดนี่เป็นบรามันเนาะ
ครับบามัน
ลูกสาวบรามันครับลำตัวเงาอาดลาดหัวตาสิใส่นี่แม่นบ่นี่
ครับมอเตอร์ไซค์คุ้มครับ
มีลูกหกแปดบ่ของลูกพ่อใด
ลูก เค เอฟ ครับ เค เอฟสามหนึ่งครับ
นี่ผมว่าแล้วครับ อันซุ่มลำโตเงาๆหนาๆท้ายเลิกๆเนี่ย เมืองนอกตั้งเป็นไงจักเดือนครับนี่
งัวสิเข้าปีนี่แหละครับเก้าเดือนกว่านี่แหละ
โอ้เก้าเดือนกว่า
ครับ
อืมสูงกับร้อยยี่สิบห้าอยู่ดอกเนาะ
ร้อยยี่สิบห้าอยู่หรอกครับ
ประมาณเด้อพี่น้องเด้อ
หนังหนาเง่า
แม่นี่ดูง่ายดีเด้อเนาะ
ครับ
ดูง่ายข้อนี่หนาลำโตเงาครับแม่นี่ โอ้คองามถึงแม่นี่แม่
ครับสไตล์เคฟครับถ่าย
เบิ่ง สไตล์ เคเอฟ เลยเนาะ
ครับโหนกดีถ่ายดีครับ
โอ เค เอฟ นี่ได้ได้หนาได้แล้วโตเงาใหญ่ท้ายหนาเลยครับ
ครับ
นี่หนางาม
สี่เหลี่ยมเลยครับถ่ายมัน
ถึกตา สี่เหลี่ยมพื้นผาเลยสิ
ครับ
พุ่นละคือ เบอร์นี้ราคาเท่าไหร่ครับเบอร์สุดท้ายนี่
ตัวนี้เปิดไว้ที่หมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
อ้าวหนึ่งหมื่นห้าพันนี่พี่น้อง ได้แบบว่าลงรถเนี่ยมักเลยเด้
ครับมองขายได้เด้อครับตัวนี้
อ่าอ๋ออ๋อราคานี่บ่ได้ต่อแม่นี่
แม่นครับแม่นนี่บ่ได้โต
เฉพาะแม่นี่เนาะ
ครับเปิดจะโจ้เลย
เปิดจะจ่อ
ครับ
ราคาบ่ได้ต่อแต่ว่าส่งเด้
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรี
ครับ
อ่าพี่น้อง เบอร์ที่แปดนะครับเด็ด เด็ดตั้งแต่เบอร์แรกฮอดเบอร์สุดท้ายครับคลิปนี้ <laughs> ตามสภาพแล้วครับมันงามก็ตามราคางามเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับตามราคางามหายากครับ
อืม หาเกียรติจังซี่นี่ก็ เนื้อหนังแบบนี้จังมือนี่นะหายาก สภาพบ่ปานใดกับราคาถือมือนี้เนาะ
ครับผม
ครับขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยครับเด้อที่เขามาติดตามรับชมคลิปของอนันต์ทั่ว ขอบคุณหลายๆครับที่ให้กำลังและกำลังใจโดยดีมาตลอดนะครับเนาะ ครับทางฟาร์มเขามีอย่างอีกบ่ครับ
ครับก็บ่มีหยังหรอกครับพอดี ก็ ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนโชคมีชัยฟาร์มมาตลอดครับหมดทุกคลิปเลยครับผม
ครับผม
ครับผม
พอกันคลิปหน้าคลิปไหมเนาะ
ครับผม
ถ้ารอเบิ่งได้อพี่น้องเด้อคลิปต่อไปสิเย็นแค่คลิปนี้บ่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ